<laughs> What's up, babe? ทำอะไร
สวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs>
ทำอะไรครับ
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีตอนเช้า
ครับ
ครับ
สวัสดีตอนเช้านะคะ
อืม
วันนี้ก่อนไปทำงานคุณย่าพามาชมห้องปฏิบัติการ
อื
<laughs> ห้องปฏิบัติการคุณปู่
ม
<laughs> มีเครื่องอะไรไปเดี๋ยวฟนอนทิ้ง
En såg.
ในเครื่องเลื่อยไม้
Mm.
เครื่องเลื่อยไม้นี่กามมันเหรอ กามมันสตีน
Nej. Nej.
<laughs> เครื่องเลื่อยไม้ อยากยกไปเมืองไทยเนาะ อยากยกไปเมืองไทยจังเลยไม้เมืองไทยเยอะแยะ เครื่องเลื่อยไม้อันนี้เครื่องอะไรเครื่องเจาะรู <laughs> คุณปู่มีเครื่องเจาะรู เจาะรูคานมัน พลาสติก trä steel เจาะพลาสติกก็ได้เจาะไม้ก็ได้เจาะเหล็กก็ได้
Mm. Samma den.
ดูมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ Vad är det för någonting?
Welding.
Welding อ่าฮะเครื่องเชื่อม <laughs> Welding jättestor.
Mm. Tyg. Mig. Mm.
โรงรถคุณปู่นะคะ โรงรถยังกะเป็นไอ้ ร้านซ่อมรถอะ ใหญ่ขนาดนี้ มีทุกอย่างสารพัดสารเพ มีน็อตมีอะไรทุกอย่าง มีน็อตมีไขควงมี ทุกอย่างนะคะ สะสมสะสมมากจนหาของไม่เจอ สะสมไว้หมดอะไรก็ซื้อสะสมสะสมแล้วก็เวลาจะใช้ก็หาไม่เจอนะคะคุณปู่หาไม่เจอแล้ว ก็ต้องซื้อใหม่ นี่ <laughs> ถั่ว เมียกินถั่วเยอะซื้อถั่วมาเป็นแพ็คเลย ซื้อถั่วมาเป็น ลังๆเลย ถั่วแดง ถั่วแดงถั่วเขียว
Mm. Och här är tre,
ทางนู้นถั่วเขียวอีก
dubbelt så mycket här.
มีถั่วเขียวมีถั่วอาลูกไก่ คุณย่ากินถั่วเป็นชีวิต ก็เลยซื้อถั่วมาเยอะ ก็
Ja.
มีทุกอย่างนะคะในนี้มีทุกอย่างคุณปู่มีทุกอย่าง มีเครื่องตัดหญ้ามีเครื่องดูดฝุ่นมีทุกอย่างอ่ะ บ้านช่างเนาะ ช่างก็มีทุกอย่างอ้าวไปทำงานแล้วคุณย่าจะไปทำงานแล้ว
Varsågod, gå in i bilen och sätt dig.
<laughs> เชิญขึ้นรถก็บอกเชิญขึ้นรถ เฮโด
Hej då.
ไปทำงานก่อนนะคะ
Mellan minus 12 och minus 1 grad då längst ner i Skåne.
ส่งคุณย่าทำงาน <laughs> วันนี้จอดรถไว้ในโรงรถ ดีหน่อยไม่หนาว ก็ ไปทำงานก่อนนะคะ 7:30 ตอนนี้ 7:30 ยังมืดอยู่เลย คุณย่าเข้าโมงเข้างาน8 โมง ตอนนี้ 7:30 โอ้ย
Okej, vi flyttar oss eller du flyttar oss.
การดูแชนนะ
Jag stannar på den.
เด็กมันเล่นน้ำแข็งมันเก็บน้ำแข็งมาเล่นมัน Kan du visa พ่อเป็น händerna พ่ออู้เป็น händerna <laughs> น้ำแข็งน้ำแข็ง เออ Är det is va? Är det is?
Is, ja.
เออ Är det kallt?
Ja. Jättekallt.
<laughs> หนาวมากครับหนาวมากเอ๊ะ Visa visa lite.
Nu fryser jag. Åh!
Ooh, det var kallt.
Känn på min isbit. Känn på min.
Jag klarar inte mig.
Känn.
เออเธอจับดูสิเขาบอกจับดูสิ Yeah. เด็กเล่นน้ำแข็ง Visa händerna มือมันชอบเล่น โอ้กลับมาถึงบ้านก็ยังชั่วหน่อย ปวดหัววันนี้พาเด็กออกข้างนอก สองเวลาเลยทั้งเช้าทั้งเช้าทั้งไอตอน บ่ายเลย โอ้ย หนาวก็หนาว กลับมาถึงบ้านก็ยังชั่วหน่อย คุณปู่ทำกับข้าว แกงถั่วไว้ให้กิน แกงถั่วกับ ขนมปัง กับไอ้ มันฝรั่ง ทอด อืม วัสแนนวะกูแบน Vem är คุณนาย
Mm. Vem är Kunai?
<laughs> Vem คุณนาย <laughs> คุณปู่บอกคุณย่าเป็นคุณนาย เป็นคุณนายมาหลายวันแล้ว Många dagar คุณนายวะ
Mm.
เป็นคุณนายมาหลายวันแล้ว โชคดี คุณปู่ทำกับข้าวให้กิน Tack så mycket
Mm. Jag hoppas du tycker om det.
อย่าที่ก้อนเลย โอ้ยประดับประดาไฟนิดหน่อยนะคะไอ้นี่ ไอ้ คริสต์มาสใกล้จะมาถึงแล้ว ประดับประดาไฟนิดหน่อย
Har du sett julkalendern?
Julkalender ออกข้างนอกจนปวดหัวเลย วันนี้คุณย่าปวดหัวเลย
Det är,
หนาวหนาวจัด Är det julkalender?
ja, det är nummer 9.
อือฮึ
Lucka nummer 9.
อ่าฮะ จะมีหนังสำหรับไอ้คริสต์มาส Är det nya hela tidenนะ Nya hela varje år?
Ja.
Julkalender. ซุปถั่วคุณปู่อร่อยมากๆค่ะ ถ้าทำกับข้าวเขาก็ทำเป็นนะ เมื่อก่อนเขาไม่ทำ เมื่อก่อนมีแต่คุณย่าทำ
Med ris?
<laughs>
Åh fy fan.
อร่อย ซุปถั่ว
Ja.
แกงถั่ว สดร้อนๆค่ะ คุณย่าเลิกงานมา คุณปู่ทำไว้รอ เดี๋ยวนี้เริ่มหัดทำกับข้าว <laughs> อยู่ดีๆก็เริ่มหัดทำกับข้าวให้ คุณย่ากินนะคะ อร่อยด้วยนะ เราจะทำ ซุปมันฝรั่ง ซุปถั่ว เมื่อก่อนไม่คิดอยากจะทำไม่นี่ มีแต่คุณย่าทำให้กิน โอ้บางทีก็เหนื่อยเบื่อเหมือนกันว่ะ บางทีก็รอแต่เราอะไรอย่างเงี้ย อยู่กันมา10 กว่าปี น้อยมากที่จะทำอาหารให้กินน่ะ <laughs> อร่อยค่ะ ก็อิ่มแล้วนะคะ ซุปถั่วคุณปู่ ก็ รอดไปหนึ่งมื้อ <laughs> หลังจากเลิกงานนะคะ ก็เนี่ยค่ะชีวิตช่วงนี้ก็คือทำงานแล้วกลับบ้าน จันทร์ถึงศุกร์ทำงาน เสาร์อาทิตย์พักผ่อน อากาศก็หนาว นะคะ ก็เนี่ย ก็สู้ๆกันไปเนาะชีวิต กลับไทยก็กลับยังไม่ได้ช่วงนี้ คุณปู่กับคุณย่าก็คิดว่าจะรอกันอีกสักพักหนึ่ง รอเผื่อว่าอะไรมันจะดีขึ้น การเดินทางหรืออะไรเงี้ยมันจะง่ายขึ้นอะไรเงี้ยก็หวังว่า มันจะง่ายขึ้นนะคะ คุณย่าคิดถึงเมืองไทยจะแย่แล้ว ก็ภาวนาว่าขอให้อะไรมันดีขึ้นเร็วๆนะคะ ก็นั่นเลยค่ะ เราไป กำหนดกฎเกณฑ์อะไรไม่ได้เนาะเรา อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรมันจะเป็นมันก็ต้องเป็นเนาะเราก็ต้องทำใจอะค่ะ ทำใจเอา ก็อยู่ไปก่อน อยู่ทำงานไปก่อน ถ้ามัวแต่คิดแต่เครียดมันก็ ทำให้เราจิตใจไม่สบายเปล่าๆนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปตามที่มันจะเป็นแล้วกันอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิดอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็ อากาศติดลบ หนาวหนาวมากๆคุณย่าก็ ทำงานก็พาเด็กออกข้างนอก เด็กออกข้างนอกมั่งอะไรมั่ง มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรค่ะอยู่ที่เมืองนอกอะ่ะพูดถึงว่าไม่ลำบากอะไรมากมายหรอกก็คือ อยู่ได้อะค่ะ เพียงแต่ว่ามันลำบากตรงที่ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรอย่างเงี้ย <coughs>
Tjena du.
คือจะต้อง
Nej. Jo, det är bra. Själv då? Ja.
คือจะต้องแบบ ว่า
Du är så himla tidigt ju.
ใส่ ให้มัน
Ja.
อุ่น ร่างกายให้มันอุ่นคอนี่ คือจะต้องให้มีผ้าพันคุณย่าก็จะมีผ้าพันคอตลอดนะคะ ผ้าพันคอให้อบอุ่นอยู่ตลอดเลย
Fy, fy, fy fan.
เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคุณย่าก็จะมีอาการเจ็บคอมั่งเป็นหวัดมั่งอะไรเงี้ยคุณย่าก็จะพยายามคอนี่คือจะต้องให้อุ่นไว้ก่อนนะคะ
Ja.
ตรงเนี้ยคือสำคัญมากเลย ต้องให้อุ่นเอาไว้ก่อน
Om jag har mycket snö?
จะได้ไม่ต้องนี่ นั่นนะคะ
Ja, är du inte hemma?
วิธีการดูแล
Vad du?
สุขภาพก็คือเราจะต้องให้ร่างกายเราอบอุ่นไว้ก่อน ถ้างั้นมันก็คือจะทำให้เราไม่สบายก็ป่วยได้นะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็เอา มา เอาประสบการณ์มาให้ดูนะคะว่าการดูแลเนี่ย
Ja, alltså snö.
เราจะต้อง อย่าปล่อยให้เนี่ยอย่าปล่อยให้เราหนาว
Toyotan
เสื้อผ้าเราจะต้องแบบว่าซื้อ
5 centimeter
ให้มันอบอุ่นให้มัน
Men där är folk som har kört
ให้เราคิดว่า
bil höger
เราไม่หนาวอ่ะเราไม่ถ้าเกิดหนาวเข้าไปในร่างกายเนี่ยเราจะทำให้เรา ป่วย
Det kan inte vara någonting att komma och
เป็นหวัดเป็นไอเจ็บคออะไรเงี้ยค่ะ
Nej,
เพราะฉะนั้นก็เราจะต้อง
Men det
พยายามให้ร่างกายเราอบอุ่นไว้นะคะคนที่อยู่เมืองนอกเนาะ ก็
Ja,
ฝากเอาไว้
Det ser inte fruset ut.
พยายามรัดคอให้แน่นๆมีอะไรก็มัดเอาไว้ก่อนคอเนี่ย รูดซิปให้แน่นๆค่ะ
Ja.
กับเท้าหนึ่งเท้าเหมือนกันรองเท้าจะต้องซื้อให้มันอุ่นๆต้องหาซื้อรองเท้าเขาจะมีขายอะเนาะ รองถุงเท้าอย่างเงี้ย ถุงเท้าอย่างเงี้ย <coughs> เนี่ย มันจะอุ่นนะคะเนี่ยใส่ไปแป๊บเดียวเนี่ยมันจะเป็นแบบว่า ขนสัตว์ข้างในเนี่ยค่ะใส่ไปแป๊บเดียวเนี่ยคืออุ่นนะคะเนี่ย เท้าเนี่ยอย่าปล่อยให้หนาว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อะไรก็ต้อง นี่ก่อนนะคะต้อง
Ja, där du vet,
ดูแลตัวเอง ต้องดูแลตัวเองให้มันนี่ อย่าไปหวังพึ่งหมออะไรไม่ได้เราจะต้องเป็นหมอตัวเราเองเนาะ นั่นแหละค่ะก็ ขอให้ทุกคนสู้ๆกับชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยไม่ว่าจะอยู่เมืองนอก
Hon har kört hem ju så att
ก็ สู้ๆกันไปนะคะคุณปู่ก็พูดกับโทรศัพท์ เข้า
Nej, det är det inte.
วุ่นวายก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็ สู้ๆต่อค่ะ ก็หวังว่า อะไรมันจะดีขึ้น เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้คุณย่า ของช่องสวนอินทรีย์ปู่กับย่านะคะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย